นานๆหลุดเข้ามาสักคันหนึ่งนะคะสำหรับ Toyota Camry สองจุดห้า Premium สีดำคันนี้นะคะคันนี้มาในราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง กับเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลค่ะ พี่ๆท่านไหนมองหารถใช้งานอยู่นะ บอกเลยเดี๋ยวมาดูออปชั่นคันนี้ก่อนเลยว่าได้อะไรบ้างนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นสีดำเดิมจากโรงงานเลยเหลี่ยมสันฝากระโปรงคมชัดค่ะ ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟ daytime running light นะคะและสำหรับตัวนี้นะเซ็นเซอร์คู่หน้า สี่ จุดด้วยกัน แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะหนึ่งคู่ด้านหน้าค่ะ มาเถิบมาที่ตัวล้อเลยได้เป็นล้อ two-tone ปัดเงาพร้อมกับยาง Bridgestone ขอบ สิบแปด พร้อมดิสเบรกสี่ล้อเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะผ่านการตรวจรถมาเรียบร้อยแล้วจากบริษัทชิคนะคะเป็นบริษัทกลางสำหรับตรวจรถจากภายนอกนะคันนี้ได้โครงสร้างเกรดห้าดาวเลยทีเดียวกระจกมองข้างค่ะได้เป็นพับปรับไฟฟ้านะคะมีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกแล้วก็คันนี้มี blind spot ด้วยนะด้านในนะคะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยเบาะหนังสภาพสวยๆตึงๆไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่แตกไม่ร้าวนะแล้วก็คอนโซลด้านหน้าได้เป็นคอนโซลสีดำค่ะมีตัดด้วยลายลักษณะเหมือนลายไม้แบบนี้นะในเก๊ะนะคะสามารถเปิดออกเปิดเข้าได้อย่างนี้แล้วก็มีที่เก็บของนะคะเป็นคู่มือการใช้งานตัวรถนั่นเอง เดี๋ยวพาชมโครงสร้างคันนี้ค่ะ โครงสร้างคันนี้นะกระดูกงูสภาพสวยๆโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะคะหัวน็อตได้เป็นหัวน็อตเดิมแท้ค่ะแผ่นเพจครบเลยนะตรงรุ่นเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจคันนี้ผ่อนอยู่เพียงเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเลย ด้านในสำหรับ Camry นะคะนี่เลยได้เป็นเบาะหนังหรูหราแบบนี้เลย legroom กว้างๆนะคะพร้อมกับแอร์ตอนหลังที่มีให้เรียบร้อยแล้วนะคะด้านข้างมีม่านนะแล้วก็มีม่านปรับไฟฟ้าด้วยด้านหลังนะคะ Camry ไม่ต้องพูดเยอะนะออปชั่นล้นๆออปชั่นเต็มๆอยู่แล้วนะคะมาดูด้านท้ายนิดนึงกระจกบานท้ายก่อนเลยได้เป็นกระจกเดิมจาก Toyota เลยพร้อมเส้นไล่ฝ้าชัดๆนะคะ ไฟท้ายได้เป็นไฟท้าย multi-reflector ค่ะเซ็นเซอร์ท้ายสี่จุดมีกล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะให้นะคะ เปิดท้ายดูสักหน่อยหนึ่งท้าย Camry กว้างนะคะใส่กระเป๋าเดินทาง สองสาม ใบได้สบายถุงก๊อฟนะใส่ได้นะพี่นะแล้วก็ตัวนี้นะคะ จะมีนี่เลยยางอะไหล่พร้อมอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงสำหรับเปลี่ยนยางบล็อกอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยของสนิมนะคะไม่ใช่รถจมน้ำนะมาหลอกขายพี่ๆแน่นอนนะคะ ขออนุญาตพาชมเพิ่มเติมสำหรับหัวน็อตท้ายนะคะสำหรับหัวน็อตท้ายนะได้เป็นหัวน็อตเดิมแท้ไม่มีร่องรอยการแกะการไขเลยแล้วก้านอยู่ในสภาพสมบูรณ์ได้เป็นก้านเดิมด้วย มาต่อเลยสำหรับด้านในค่ะ ด้านในนะเพดานนะคะไม่มีร่องรอยยันเจิมไม่เลอะไม่เปิดไม่เปื้อนเลยได้ที่นั่งกว้างๆสะอาดสะอ้านแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ตัวมือเปิดนะคะได้เป็นสีโครเมียมระบบ smart keyless ค่ะสำหรับตัวพวงมาลัยนะคะได้เป็นพวงมาลัยสามก้านหุ้มหนังแบบนี้เลยได้เป็นพวงมาลัย multifunction ซ้ายขวาค่ะหน้าจอกลางคันนี้ได้เป็นระบบ touch screen นะเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะคะแอร์ได้เป็น Air Auto พร้อมกับด้านล่างมีระบบ Wireless Charger ให้นะคะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเบรกมือเบรกโฮครบเลยได้เป็นไฟฟ้านะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจ Toyota Camry คันนี้บอกเลยนะคะว่าคุ้มมากๆกับราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้โครงสร้างเดิมโรงงานแบบนี้สภาพสวยเลยนะคะหัวน็อตไม่มีร่องรอยแกะร่องรอยขยับหรือร่องรอยการขายสติกเกอร์มอกสติกเกอร์ลมยางครบแบบนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บตรงนี้สักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวไปชมกันต่อที่ตัวเครื่องยนต์เลย สำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะคันนี้ได้เป็นตัวเครื่องยนต์น้ำมันล้วน สองจุดห้า นะเป็นตัวพรีเมียมนั่นเองนะคะ อ่านี่เลยได้เป็นเครื่องยนต์แบบนี้เลยนะคะเครื่องยนต์สภาพเดิมจากโรงงานเลยสภาพสวยๆห้องเครื่องเดิมๆแบบนี้นะคะคานแก้มนะคะคานแก้มได้เป็นคานเดิมคานแท้ทั้งหมดนะพี่นะคานด้านหน้าก็เช่นเดียวกันนะคะหมุดไม่มีร่องรอยแกะหรือขยับหรือไขเลยนะคะ เบ้าโช้คอยู่ในสภาพสมบูรณ์จุด mark สีเดิมจากโรงงานนี้ให้แล้วก็โช้คใช้งานได้ตามปกติเลยนะ ฝาโปร่งได้เป็นฝาโปร่งเดิมโรงงานนะหัวน็อตไม่มีแกะขยับนะคะพร้อมกับสติกเกอร์เดิมโรงงานแล้วก็ปั๊มนูนที่ด้านล่าง สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจเจ้า Toyota Camry สองจุดห้า Premium คันนี้นะคะบอกเลยว่าราคาดีมากๆ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับรถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลเท่านั้นเลยรีบๆตัดสินใจนะติดต่อสอบถามมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างค่ะ